วันนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะซึ่งผมก็ได้ทำการถอนไปอยู่ที่ 36 บาท.19 สตางค์ด้วยกันนะครับจากแอปหาเงินฟรีด้วยการเล่นเกมแล้วก็ทำภารกิจนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินนะครับของแอปพลิเคชันหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับก็ได้ทำการถอนไป 36 บาทนะครับก็ได้รับเงินเข้ามาแล้วนะครับ 36.19 บาทเนาะเงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมแล้วก็ทำภารกิจนะครับเป็นเกมเกี่ยวกับการทำฟาร์มนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็เกมเกี่ยวกับการทำฟาร์มมันมีหลายเกมมากถ้าเราไปค้นหาในส่วนของ Google Play Store เนาะและก็จะมีเกมไหนบ้างที่เขาจ่ายเงินเนาะก็อันนี้คือเป็นแอปหนึ่งที่มันจ่ายเงินจริงๆนะครับซึ่งแอปนี้มีชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับและนี่นะก็คือบิลการถอนเงินของแอปการปลูกฟาร์มหรือการทำฟาร์มนั่นเองนะครับ ผมถอนไปหลายยอดมากทุกคนเนาะก็ยอดแรกวันที่ 6 นะวันที่ 3 เดือน6อ๋อไม่ใช่เดี๋ยววันที่ 6 เดือน 3 นะครับก็ 29 บาท.28 สตางค์แล้วก็วันที่ 14 เดือน 3 นะ 94 บาท.37 สตางค์วันที่ 30 นะเดือน 3 นะ 156 บาทนะครับวันที่ 12 เดือน 4 นะเดือน 4 ถอนไปแค่ยอดเดียว 100 บาทไม่ใช่ดิ68 บาทเนาะเดือน 5 นะ 1 ยอดเหมือนกันนะครับอยู่ที่ 100 บาทแล้วก็เดือน 6 นะ 2 ยอดแล้วนะครับก็คือยอดล่าสุดอยู่ที่ 36 บาท.19 สตางค์เนาะรวมเป็น 87 บาทแล้วทุกคนนะที่ถอนไปของเดือนนี้นะครับ แอปนี้นะมีชื่อว่าแอปไรนะก็ไปที่ Google Play Store พิมพ์คำว่า Magic Farm นะครับหรือไม่ก็จะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมนะจากค่ายของ Magic D Studio นะครับตอนนี้ทางแอปพลิเคชันมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 500,000 ดาวน์โหลดนะครับอายุ 3 ปีขึ้นไปถึงจะสามารถสร้างรายได้แล้วก็เล่นแอปพลิเคชันนี้ได้นั่นเองนะครับ ในส่วนของคนรีวิวนะอยู่ที่ 15,000 รีวิวนะครับได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 4.6 ดาวนะครับเต็ม 5 ดาวด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นรีวิวส่วนหนึ่งที่เป็นล่าสุดนะครับจากคุณวรเพชรแล้วก็วรพัฒน์นะครับแล้วก็คุณ Oppo แล้วก็คุณจันนั่นเองนะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ แอปนี้นะเปิดเมื่อวันที่เท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้เดือน 6 แล้วผมเล่นตั้งแต่เดือน 3หรอก็เปิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์อีกทุกคนเนาะตอนนี้ก็ กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็ 4 เดือนแล้วนะครับที่ทางแอปนี้เปิดเข้ามาเนาะให้เราลองเล่นแล้วก็ลองสร้างรายได้กันนะครับ ก็เหมาะกับคนที่ เล่นทั้งสายเชิญแล้วก็ไม่สายเชิญเนาะถ้าไม่ใช่สายเชิญนั้นแนะนำให้เราเล่นจนถึงการถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทก็ ถอนมาแล้วก็ตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะผมแนะนำให้เราเล่นแค่ครั้งเดียวเนาะส่วนคนที่เป็นสายเชิญก็เล่นต่อไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใช่สายเชิญถ้าเราเล่นไปนะยิ่งเลเวลเยอะๆเขาจะให้เงินน้อยมากคือจะค่อยให้รางวัลแก่เราน้อยๆนั่นเองนะครับฉะนั้นก็แนะนำให้เราเล่นแค่ถอนแค่10 บาทนั่นเองนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับถอนขั้นต่ำนั้นอยู่ที่10 บาทนะของแอปนี้นะครับก็นี่ทุกคนนะผมยังเหลืออีก3 บาทที่ต้องหาประมาณ300 บาทในส่วนเกมนะครับก็เต็มก็คืออยู่ที่ 1,000 บาทในเกมสามารถถอนได้อยู่ที่10 บาทของเงินจริงนะก็ถามว่าเปอร์เซ็นต์การถอนนั้นมันเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราอยู่ในระดับที่10นะก็คือ 5% ในการถอนขึ้นนะในการถอนเงินนั้นเกี่ยวกับภารกิจเหล่านี้40 บาทต่อวันก็จะเหลือเพียงแค่20 กว่าบาทประมาณนั้นเองก็คือจะเหลือแค่น้อยมากเนาะฉะนั้นก็นะครับแนะนำให้เราเล่นแค่ถอนครั้งแรกก็ลบแอปทิ้งเลยนะในส่วนของคนที่ไม่ใช่สายเชิญเพื่อนเนาะส่วนคนที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็สามารถจะเล่นได้ต่อไปนะครับมาดูเกี่ยวกับการหาเงินกันเนาะการหาเงินก็คือว่าเราต้องหาธนบัตรสีเขียวนะให้ได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 บาทในส่วนนี้นะซึ่งตอนนี้ก็มีแค่700 บาทก็ยังไม่สามารถถอนได้นะครับเราทำยังไงก็ได้นะให้ได้อยู่ที่ 1,000 บาทเนาะส่วนวิธีการหาต้องหายังไงบ้างหนึ่งเลยคือจากการเล่นเกมนะรอปลูกผักให้มันเสร็จสิ้นนะถ้าเราไม่อยากรอให้มันถ้าเราไม่อยากรอมันนานเกินไปเราก็ใช้เหรียญตรงนี้มา เร่งความเร็วก็ได้นะเหมือนอันนี้ก็ใช้150 เหรียญนะครับ แบบนี้เลยทุกคนนะ แล้วก็เรียบร้อยนะถ้าว่าใครไม่มีเหรียญละก็มาที่เร่งความเร็วก็ได้แล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอก็จะเร่งให้สุกหมดเลยนะครับอันนี้ก็เก็บผลผลิตของเรานะครับจะสังเกตว่าเราได้เป็นเหรียญสีเหลืองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเหรียญสีเขียวนะหาจากไหนนะเดี๋ยวผมจะสอนนะเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้นะครับอันนี้คือมีภารกิจใหม่เข้ามาก็คือหอยทากนะเป็นสัตว์ที่มันทำร้ายเกี่ยวกับพืชผักของเราเราก็ต้องกำจัดมันด้วยการขับไล่ออกไปแล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอนะครับก็กดเข้าไปแล้วก็ดูวิดีโอประมาณ30 วินาทีนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบแล้วเราก็จะได้รับอยู่ที่ 1,500 เหรียญด้วยกันนะครับต่อมาก็คือภารกิจของเราคือเป็นการทำคำสั่งของรายวันเนาะ คำสั่งนี้คือเป็นคำสั่งเสร็จสมบูรณ์นะเราต้องทำอยู่ที่5ครั้งนะครับเราถึงจะได้24 บาทคือ5คำสั่งเนาะอันนี้ก็คือคำสั่งที่12นะก็บวก5ก็เป็นคำสั่งที่17เราถึงจะได้รับนะครับในส่วนของ เงินนะ20 บาทในส่วนเกมเนาะอันนี้คือมันให้ในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรหัวไชเท้าหรือเปล่าตรงนี้นะอยู่ที่20ครั้งด้วยกันในการปลุกนะเราต้องปลุกให้ได้30 ครั้งอันนี้เขาจะให้สูงสุดอยู่ที่20 ครั้งด้วยการทำความสะอาดผักแล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอแต่ว่าผมจะไปปลูกผักก่อนนะแล้วก็ไปดูวิดีโอตรงนี้นะทำภารกิจตรงนี้ปั๊บเลยแล้วก็ดูวิดีโอให้จบ1วิดีโอนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะก็สุ่มมาได้อยู่ที่ 17 อันด้วยกันนะครับก็ต้องไปหาอีก13 ครั้งก็จะได้ครบตรงนี้เนาะ ครั้งนี้ผมจะไม่ใช้วิธีการเร่งความเร็วด้วยการใช้เหรียญนะทีนี้เราจะมาใช้ในส่วนของเร่งความเร็วโดยการใช้ปุ๋ยนะครับนี่ทุกคนนะแล้วกดคำว่าเร่งความเร็วแล้วก็ดูวิดีโอไปให้จบ1วิดีโอเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาดูกันว่า ผลมันจะเป็นยังไงกันนะครับ โอเคทุกคนนะครับนี่คือผลลัพธ์นะก็คือถ้าเราเล่นความเร็วเสร็จนะเราก็จะได้ในส่วนของผลตอบแทนคืออันนี้คือมันจะสุกหมดเลยนะครับแล้วก็เก็บผลผลิตนะครับมีในส่วนของ อันนี้นะน่าจะเป็นมะเขือม่วงนะกระจัดกระจายเดี๋ยวเรามาเก็บกันนะครับอันนี้ก็ผมขอเก็บผลผลิตก่อนนะแล้วก็อันนี้คือภารกิจใหม่เข้ามาคือมีวัวนะวัวต้องการนมสดนะครับตรงนี้คือถ้าเราไปรีดนมวัวเราจะได้ค่าตอบแทนสูงสุดอยู่ที่10 บาทแต่ถ้าเราดูวิดีโอไปนะครับผมนะส่วนใหญ่คือมันจะให้แค่3 บาทเนาะแต่ตอนนี้เราอยู่ใน 1% อยู่ใช่ไหมก็คือเขาจะให้สูงสุดอยู่ที่10 บาทใช่ไหมแต่ถ้าเรานั้น อยู่ในระดับที่ 5% นะครับเราจะได้เพียงแค่ไม่ถึง1 บาทไม่ถึง3 บาทเราจะได้ประมาณ 0.56 ประมาณนี้เองนะครับก็คือจะได้น้อยมากฉะนั้นก็ อย่างที่ผมบอกว่าใครที่ไม่ใช่สายเชิญเพื่อนเนาะถ้าเราเคยถอนเงินไปแล้ว10 บาทนะครับเรา ลบแอปเลยนะแล้วก็ไปหาแอปอื่นเลยนะแต่ว่าถ้าใครเป็นสายเชิญเพื่อนก็เล่นต่อไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำการรีดวัวนมรีดนมวัวก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะอย่างที่ผมบอกนะก็จะได้ประมาณ3 บาทนั่นเองนะก็กดคำว่ายินดีรับนะครับแล้วก็มีภารกิจอื่นๆอีกอันนี้คือต้องกำจัดนะในส่วนของศัตรูพืชนะถ้าเรากำจัดก็จะได้ประมาณสูงสุดอยู่ที่10 บาทก็เท่าที่ผมเดาคือตลอดที่ผมเคยเล่นมาก็คือจะได้อยู่ที่3 บาทเนาะให้เรากดคำว่าทำลายทันทีแล้วก็รับไปประมาณ3 บาทแต่ว่าต้องดูวิดีโอก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะครับอย่างที่บอกนะก็อันนี้ก็คือได้ประมาณ3 บาทด้วยกันนะครับผมนะแล้วก็ เราก็ไปทำภารกิจอื่นๆต่อนะครับก็คือภารกิจของ มะม่วงนะอันนี้ไม่ใช่มะม่วงเดี๋ยวมะเขือนะมะเขือม่วงนะครับก็ไปเก็บได้ตรงนี้ก็มีโอกาสรับได้สูงสุดอยู่ที่20 ครั้งเนาะก็คือถ้าเราทำภารกิจเหล่านี้ นะครับเราก็จะมีโอกาสนะครับที่จะทำสำเร็จในส่วนของคำสั่งตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ไปลุยได้เลยนะครับในส่วนนี้เนาะอันนี้คือวิธีการสร้างรายได้เนาะส่วนการหาเงินสีเขียวก็มาจากภารกิจย่อยที่มันโผล่เข้ามาเหมือนเมื่อกี้เหมือนไล่ศัตรูพืชไปรีดนมพวกนี้นะครับก็จะได้เป็นในส่วนของธนบัตรเนาะแล้วก็การทำงาน40 บาทต่อวันตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะสุดท้ายก็คือเป็นการ เชิญชวนนะหรือการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับตรงนี้นะเราจะได้ประมาณ500 บาทนะตอน1คนเนาะ500 บาทในเกมนะครับก็ต่อเมื่อเพื่อนของเรานั้นทำตามภารกิจที่เขามอบไว้ให้กับเราไม่ใช่ดิเป็นภารกิจที่เขามอบไว้ให้กับเพื่อนที่เราเชิญไปนั่นแหละเนาะก็คือว่าหลังจากที่เพื่อนของคนนั้นถอน นะถอนตัวครั้งแรกคนจะรับอยู่ที่100 บาทหลังจากที่เพื่อนของคนเล่นจนถึงระดับที่3รับไปอีก100 บาทหลังจากที่เพื่อนของคนเล่นจนถึงระดับที่7รับไปอีก100 บาทแล้วก็ หลังจากที่เพื่อนของคนเล่นถึงระดับที่10หลังจากนั้นคนจะได้รับอยู่ที่200 บาทเนาะระดับ3 7แล้วก็10นั้นก็คือเป็นระดับตรงนี้ทุกคนนะเป็นเลเวลเนาะ เพราะว่านะครับถ้าเรามาดูที่ตรงนี้นะเป็นอัตราส่วนอันนี้คือผมคิดว่าไม่ใช่ระดับตรงนี้นะอันนี้นับ1 10อันนี้คือผมคิดว่าไม่ใช่นะผมคิดว่าน่าจะเป็นเลเวลนะถ้าหากว่าเป็นตรงนี้ก็ ถ้าหากว่ามันเป็นตรงนี้คือระดับที่10นะคือสูงสุดอยู่ที่ระดับที่10ก็คงต้อง เล่นจนถึงเลเวลที่ นี่ทุกคนนะดูตรงนี้นะเล่นจนถึงเลเวลที่40แล้วเปล่า คำสั่งที่15นะ คำสั่งที่20นะครับคำสั่งที่25นะ อันนี้ก็นี่ทุกคนเนาะ ต้องเล่นจนถึงคำสั่งที่40นะครับ เราถึงจะได้ทั้งหมดนะคือเลเวลระดับที่10ก็คืออันนี้นะไม่ใช่เลเวลตรงนี้นะถ้าเราจะดูที่ระดับนะก็คือต้องเล่นจนถึงคำสั่งที่40เลยทีเดียวตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ ประมาณนี้นะครับผมนะก็แนะนำฮะถ้าเรา เล่นคนเดียวนะถอนครั้งแรก10 บาทก็ลบแอปทิ้งไปเลยแต่ถ้าเรานั้นอยากแนะนำเพื่อนเนาะอยากทำการตลาด marketing พวกนี้โดยการแชร์ลิงก์โปรโมทพวกนี้ก็ทำต่อไปได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมน่าสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่เล่นแอปนี้อยู่นะน่าจะมั่นใจอีกขั้นหนึ่งว่าถึงแม้ผ่านไป4 เดือนก็ยังสามารถที่จะถอนเงินได้อีกเหมือนเดิมสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคืนนี้มีการแจกโค้ดอั่งเปาเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ